วันหนึ่งซองหนึ่ง
กินมามันเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
ปลาแล้วก็กินมาเลยนี่
นี่อย่างเนี่ยยอม
ลาบหัวเนี่ย
โอ้ยยากินดอกเลยน้องเลย
นั่นลาบเขาไม่รู้
อืม
นั่นน่ะสุก
อืมเขาเองนี่ล่ะ
นะหัวหน้า
วงศาคณะญาติมื้อนี้ วงศาคณะญาติ
สวัสดีครับ
วงศาคณะญาติ
เด้อพี่น้อง
อย่างน้องเนี่ย
ไปม้วนมาได้แก่ม้วนม้วนเฮผมครับ มื้อนี้พาพี่พ่อน้องมากินลาบง้อยครับมื้อนี้ผู้ดีญาติเพิ่นเกษียณงานมาครับ เฮ้ยเพิ่นลาบว่าสู้กินกันได้กินลาบง้อยเพิ่นครับ มาเด้อครับมาเด้อ
เพิ่นจะเป็นเกเตอร์ใหญ่แต่
นั่นเอานั่น
เขาเขาอ่อนนี่แค่ไหน
เขาก็
เขาเราแล้วเดี๋ยวเลยยัง
เขา
มา
เจ้ามันอ้วนนี่เนี่ย
อันนี้เป็นแม่เขา
อ่อนมาก
มาดู
หัวหน้ามากินเนี่ย
ผมกินมาเดี๋ยวนี้
อ่อน
ยายดิ
บอกว่าแปลวแนวไม่เด้อกู
เออ
บ่มัก
ผมก็ว่าผมหนึ่งปลาไปผมญาติมันไหม
พอแล้วจะมาหลาย
เอาผู้เฒ่าไปเลย
ฮะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าใด
ผู้เฒ่า
เออแล้วไปกูหนาวว่าซั่นแล้วก็ไปแล้ว
ไปแล้วเราก็ว่าเราไม่กินเขา
ก็เอิ้นแล้วก็รู้อยู่กำลังสิหาเขาว่าเขามาไปแม่หัวล้าน
ไปใส่ละเดี๋ยวผมไปก็ใส่เด้อ
เออ แล้วว่ากูหนาวกูหนาวว่าซั่นเด้ อย่าเอิ้นเอิ้นมากินนะนี่ทั้งพี่ลายกินข้าวบ่กินบักส้มทั้งพี่
ผมกินผมกิน
ส้มขนมมา
ปลาแล้วผมกับบ้านเลย
เอา
ไปเด้อเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาไปให้มันกินนะ
กินให้นั่งอะไรดอกมันยังไป
มามาทั้งพี่เลยนะ
นั่งอยู่เด้อมันยาเนี่ยยาย
ไป
อันนี้ก็
โอ้ย เอาแม่นยังน่ะปลาหมึก
ปลาหมึกปลาหมึกอันนี้สุก
อาหารดีโพดกินก็บ่ได้
บ่เคยดีบ่เคยกินแต่แค่ล่างว่าในกระดาษโดนๆบ่กินแค่
ก็เลยวางกัน
ไม่อยาก
ที่ว่า
เคยกินย้อนบ่อยาก
อืมที่ว่ามัน กินบ่ได้
อืม วางติดโรคติดอย่างเนาะ
ว่าเอ้า
โอ้ของไม่นิ่มดีนะ
อ่อนมาก
เขาเย็นหรือบ่เย็นบ่
เป็นใหม่ๆอยู่นะบ่เย็นอยู่
อ่อนอยู่
มันอาจจะเป็นของไม่หรอกมันอาจจะเป็นของเย็น
เนาะ
ของไม่แค่แล้วเลย
บอกว่า
มาเดี๋ยว
เม็ดมันก็งามอยู่เนาะ เออ
อ๋อไปเลย
ตัวกินไง
มาเด้อพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่แม่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แม่อยู่นาเนี่ย
อยากว่าเราเข้าบ้านบ่บ่ บอกกระโทเอิ้นอยู่ได้ล่ะ
ลาบัว
ได้นะ ว่าไหนบ่กินข้าวกินบ่มื้อบ่
ลงมานั่งเฮ็ดหยัง
จะมาหาซ้อมไหมล่ะ
อืม
ไม่เราอยู่เนี่ย นั่นมาแล้ววะ
บ่มักหลาย
สวัสดีไอ้
โอ้ยมาคือเขามาเป็นหยัง
กินเราก็ยัน
เอาอืมเรา
นี่นะ อย่ามามานั่ง
อย่าง
อืม
มานั่งใกล้ๆพญมนต์นะมั้ย
บ่
เผื่อนั่งไงจะเดี๋ยวออกโทรศัพท์นะ
บ่ได้กินเหล้าบ่
เราเครียด
บ่ได้กินเหล้าบ่เอา
เออก็ไม่กินกินก็จังกินก็ไม่กินข้าวก่อนแน่
มันนั่งมันเป็นเชื่อของที่ไปซื้อให้
มาเนี่ย
กินข้าวก่อนบ่ได้กินได้หรือว่าบ้า
อ๋อ
กินเหล้ากินข้าวกินไม่ได้
โอ้จะแม่นเนาะ
เอาจะมึงลงไหน
เป็นเป็นยังไงกินข้าวแบบว่าไม่กินเหล้าบ่ได้จ้ะ ยะ เสื้อเราให้
เป็นไงเนี่ย
เผื่อมันตั้งเป็นมะม่วงประทานเผื่อ
พ่อใหญ่จะหลัดนี่
ใครแน่
อย่ายืนเธอเลยอยู่หลายวัน
เนาะไปนอนติสันเด้ฮะ
มันยืนกับหมอตะเลยอยู่เด้
กูหนาวพะนะ
บ่อยากเลย
พ่อใหญ่จะหลัดเราจะมาอยู่ฮะอย่าเราไม่ได้เอาไปอ่ะ
เขาอยากกูละ
แล้วนอนเตี๋ย
แล้วไปอาบน้ำ
โอ
แม่นบ่น่าจะแม่นบ่ไปเห็นแล้วเปลี่ยนชุดเราก็เรากำลังที่มาว่าซั่น
้ เดี๋ยว
ถ้าหนาวเป็นเหลือก็ต้มน้ำร้อนอาบ
ขี่รถหยังมามอเตอร์ไซค์
เออเดี๋ยวไปว่าซั่น
รถไฟหรอ
อ๋อ
เป็นยังว่า ของเต็มรถก็ยังเอาเนาะเงี้ยก็ยังว่าเอามาบ่ได้
เอารถอย่างมา
รถอีอ่อน
มาแม่จัด
ตู้เย็นข่อยก็ได้ยกให้เพิ่น
อืมมาส่ง มาน้ำหลัง
ผมกินหนึ่งปลาไว้นึงเนี่ย
ตู้เย็นโต๊ะเครื่องแป้งข่อยเอามาบ่ได้ข่อยยกให้เพิ่น
หนึ่งไว้แล้วผมก็มานี่แล้วผมไปกลับไปไปแล้วก็เลยกินเลย
เล้าพงเล้าผ้า
เขาไปบุ๋มมามาเลย
ผู้ใด
เขาอีบุ๋มอ่ะ
อุ้ยมันบ่มาดอก
ปีใหม่อ่ะ
มันไปบ้านแม่ผมทำไปไปอ่ะ
บ้านละเอียดก่อน
ฮะ
ละเอียดอยู่
ยาย
พูดแล้วบ้านพูดแล้วบ้านร้อยเอ็ดพูดแล้ว
ยายยอมกินหยังเดี๋ยวจะเฝ้า
อืมพวกกินมาแต่พ่อใหญ่พอ
นะ
กินเบียร์บอกพ่อใหญ่มัน
ถ้าไปได้นะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันไปบ่ไป
มันตีมามาบ้าน
มันไม่ได้บอกกันกับผมอย่างเทื่อลูกค่ะ
เอาขวดน้อยเดียวนะ
ยังมาเบา
แต่เก่ายังพากันเอากันอยู่วุ่นดีอยู่
จักแล้ว อืม
เอาอยู่ไหนเอาไว้แล้ว
อืม
โอ้ยมันโตเขียวอยู่พวกมันหลาย
ไม่ได้บอกกันกับผม ลูกเนี่ย ก็แต่กัน
เราบ่ถึงอยู่พุ่นมันหลายคน
อีบีมบอกกัน
อืม
แล้วอีบุ๋มน่ะบ่เคยโทรมาเลยบ่เคยโทรมาบ้านเลยเกีย
ไอ้มือก็ขวดนึง
อีบิมอีบัว
ไปแม่นสวนเฮ็ดงานนำเลยเนาะ
ฮะ
ไปแม่นสวนเฮ็ดงานนำโอ้บอกว่าเราคนเมื่อยว่าซั่น
โอ้ยอย่าไปเถอะ
ไม่หยัง
เอามันบ่เหมาะกับงานมัน
เมื่อย
เออเจ้าเจ้าเฮ็ดนายก็บ่แห้งแล้ว
อืมบัดนี้ข่อย
เงินเดือนก็ตั้งห้าพันกว่าพุ่นล่ะ
เจ้าสิเลียนหน้าเลียนหลังเลยผมโธ
แม่
่
มามา
มาปู
กูได้ถือห้อยยามาวางไว้ที่
เจ้า
ระวังอันนี้ละได้ว่าอยู่
หัวว่าเรา
หามาสั่นเจ้
มาเจ้าที่นั่งตั้งไหนมา
หามาสั่นเจ้
กินก็ไปก่อน
อ๋ออย่าตา
บ่
นะ
เอ้ยแล้วมันถอดเนาะ
ทั้งพี่ก็ได้ทั้งคุณก็ได้ไป
เอามา
โอ้
ลาบหัว
เอาไปแอนที่ยังนี่ เอาเข้ามา
เราบ่ให้โก้งเราบ่ให้แก้
บ่ให้แก้สิ
อืมร้อนน้ำ
อืม
รถน้ำแกะ
เราไม่ได้แก้คนเลยว่า
เด็กเขาไปซื้อมาให้
มาเข้ามาว่าล้านเข้ามา
เอาเลยผมกินแล้ว
เอากินยังไงนั่นน่ะ
ลอง
อืม
ก็สิบ่ลองแก้คือกัน
กินอิ่มไป
รอแก้ให้กันน่ะตามไปกินขอแซ่บ
อืม
เออเขาไปซื้ออยู่เขาไปซื้ออยู่
เออ หาแล้วแก้ไปครับแก้เขา
เอา
แก้เขาอ่ะเดี๋ยวฟ้อง
ลาบวะลาบวะก็มีนะแก้เขาเราก็มีนะ
เออมันหลายอยู่
ขออนุญาตเด้อปู
แก้เขาเชื่อมันบ่เสียบวะ
เอาก็สิว่าหยัง
ขออนุญาตก่อนเนาะ
ก่อนอนุญาตไว้ว่าลูกไผ่บ่นี่ว่า
เอาในฐานะ อืม
นั่งบ่นั่นดิ
ติ ฮะ
มันก็บ่เกรงใจเนาะก็เลยขออนุญาต
ฮะ
เออ
ก่อนเถอะเพราะถนัดพับเพียบนะ
นั่นแหละแน่เสียบ คู่ไป
ไปบ้านกันละ ไปอยู่น้ำไม่อายเด้อ
เอา เอาบักต้มมาละ
บ่ ไอ้แม่น้อยซื้อมาให้มันก็บ่กิน
อืม
ลาบหัวสูงแซ่บไปได้ยัง
ย่าบ่กิน
อืม
กินแล้วมันถือกินข้าวปุ๊บเลยเต้าอยาก
อืมเขาอันนี้ข้าวเนื้อเนาะ
กิน กินเบิ่งคำหนึ่ง
ผู้เฒ่ายังมัน นั่นเนาะ
ยาซอกินมาโดนแล้วนี่
เจ้า
ตั้งแต่ซื้อให้ปูกินแต่ไกล
ขันขันบ่กินแห้งแห้งขาวเลยแห้ง
ผัก
อืมแม่น
อันนี้เด้
ซื้อมาให้แต่ปูกินแต่แล้วป่วยหมด
กินแห้งแห้ง
ซื้อกินได้ด้วยกัน
โอ้ยยาเนี่ยบ่คิดฮอด
ผักมาแต่ไสนี่
เราคืออยาก
ผักซื้อ อย่าว่าปลูกเองซื้อ
ชื่อสิ
มันซื้อแล้วมันยังยุนดิ
อืม บ่มันซื้อตลาดนัดบ่
ซุมื้อนี้มันมันหลายเพิ่นพวกผู้เฒ่าเพิ่นพากันปลูกแล้วเพิ่นก็มาขะวางขายอยู่หลังโรงเรียนน่ะ
เนาะงามอยู่
หลายอีหลีอืมมื้อใดไปก็ไปไป
บ่
ผู้ใดเพิ่นปลูกเนาะ
มันอยากกินก็ซื้อมาพวก
พอม้วนเอาเข้าไปกว่า
บ่พี่เดมีอยู่นั่นเด้
นี่กินพวกเป็นหยังจะว่ายายุนพวกนี้ล่ะเพิ่นมีแต่ผักหลาย
เห็นรถเจ้าอ่ะ หลายอยู่เด็กนั่นมันเขากินข้าวเจ้า
ซื้อซอยมันรถ
มีสุผักเอารถ
บ่มีข้าวเจ้ากินอยู่
บ่ได้ปลูกง่ายซื้อเอารถ
ใหญ่
ปลาหมึก
ผัก
เอาตา
ต้นน่ะ
สดๆด้วย
ไม่ใช่วันขอเรื่องเนี่ย
บ่แล้ว มันจะเรียกว่าไงบ่
โต๊ะ นี่เด้โต๊ะนั่นน่ะไม่แล้ว
เอาบ่รถใหญ่ไถหรือเอาวานหรือ เอารถน้อยว่านเอาสิ แม่นแอน
รถ ในนี่นะของมันมีเวลามันก็ต้องเยอะ
เขาได้ไงมันนั่งกินข้าวติ
อืมเอากินอยู่ใน
เขากินอยู่ใน
น้ำก็แห้งคันแม่มันไปสั่นโอ้ทาง
กินอาหารเด็ก
กระโดดไปเลยนะ มันได้ไล่น้ำลงไปเลย
เงินกับวัน
แม่นหยังหันไปทางใด
แล้วก็หันหา
หันนี้ซั่นติลงดูๆมันบ่
นี่นะครับลาบงัวครับ
คันได้หลายคันได้หลายๆผู้ติดตามเป็น
มาเสียบๆกันครับมื้อนี้
เป็นพันเป็นพันเป็นหมื่น
พอดีญาติเพิ่นเกษียณมางานครับนี่แหละครับผู้เพิ่นมาเกษียณมาครับนี่
นึงได้
เออ
นี่ครับเนี่ย
อ่าคือนะ
เออเกษียณแล้ว
ได้ลาเกษียณ
เกษียณแล้วเกษียณแล้วมาอยู่บ้านมาอยู่บ้านกินลาบงัวน้ำกันจ้า
เอ๊ะ อืม เอ อ
อืม
คือพอม้วนเมื่อก่อนแหละครับตะกี้ก็
อืม
มาอยู่บ้านยังเกษียณมาอยู่บ้านแหละครับ
อืม เขาเกษียณจากปีห้าสิบห้า
มาครับ
ห้าสิบห้าปีห้าสิบหกปี
โอ้ห้าสิบห้าปี
ห้าสิบหกปี
มาอยู่บ้านแล้วครับ
รอแล้วดิ
เราก็ลาบงัวสู่กินแล้วครับ ป้าลำพุนครับนี่ครับ
เดี๋ยวนี้เกษียณมีหอนเงินบำบำนาญให้เด้เดี๋ยวนี้แม่นบ่
อืม
ตามกฎหมายแรงงาน
อืม ก็ยังเห็นได้เท่าใด
ดีคนเนาะ
รู้อย่างกับเกษียณแม่นบ่
ฮะ
พอหาคุยก็ได้เป็นนายก็ได้
บ่แม่นเราได้เดือนละเท่าใดได้สี่พันกว่า
สี่พันกว่า
อืม
โอ้ได้หลายอยู่สนะ พวกเงินเดือนที่ได้หลาย
อืม
แม่น
บ่ยม้วนได้ห้าพันกว่า
อืม
แต่ว่าได้หน่อย เป็นได้สามพันกว่า ขันได้เนี่ยนะเขา
แล้ว แล้วลำพูนรายวันเตี่ย
รายวัน
มาแซ่บๆกันเด
บอกเขาเจ้าอยู่ฮอด้ถ้าเจ้าเกษียณมันก็ได้อยู่แล้วล่ะ
อครับ
เออแต่ว่ามันสามพันกว่าไงแต่ว่ามันบ่หลายคือพวกเงินเดือนไง
ตามกฎหมายคุ้มครอง เออ
เดือนหนึงเตี่ย
เออเดือนหนึงเพิ่นได้ห้าพันกว่าพุ่นเด้เนี่ย
ก็พอได้ใส่เอาล่ะ
เจ้าพอใจอยู่
มันบ่เบิด
เอาก็หาอย่างอื่นเสริมเนาะเสริม
อืม
นั่งหันละ
มันจะประหยัดมันก็พอใช้อยู่
เอาขวดน้ำเอาน้ำมา
บ่พอหรอกใส่
เอา
ถ้ามาหลายหลายอยู่บ้าน
เมื่อนั้น
จ้า
ไปทอดกันผัดปลาเนาะ
อย่าเอามาทั้งผมเด้อผมก็กินเด้อเรา
ไปทอดผัดปลาบัดนี้เนี่ยเราเอาเอาหล่อดองยาใส่ถุงเสียละ ถึงก็คิดว่าเอาจะโป้งมาท่านเอามา
แต่ไม่ได้เลยนะ
เทียบละ สิบเอ็ดตัว
จ้าหวานเลยช่วย
ในวัน
เอาก็เห็นลูกแม่โอ้ลูกแม่นอนนัดดิ
เราลูกเรากับหมาคือกันบ่ลูกไอ้สูโทรบอกบ่บุ เอาอีออกกับหมาคือกันเนาะ
โอ้โอ้ลูกเรามามาเด็ก
เอาคลิปนี้ไปเหมือนผมจุดคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับครับใส่ให้นะครับ
กินลาบง้อเนี่ยพญายแบงไม่ใช่
นะครับเด้อตั้งใจตั้งใจติดตามให้เพื่อนด้วยครับ
เนี่ยคุณ
ตามในมุมมองของผมขอ
แจ้งไง
โทษขอขอโทษขออภัยครับ
อันนั้น
เอาคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้สวัสดีครับผม
เสียแล้วเหลือที่ เสียหน้าหลอด